ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามชมนะครับในช่องทางไม่ว่าจะเป็นไลฟ์สดทุกวัน สิบโมงถึงเที่ยงหรือได้มาติดตามทางคลิปที่ลงให้นี้นะครับอาจารย์ก็ฝากให้ทุกท่านช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้อาจารย์ได้มาทำคลิปดีๆความรู้ด้านธรรมะปฏิบัติเรื่องเล่าโลกทิพย์โหราศาสตร์ต่างๆนะครับและอาจารย์ก็ยังรับออกแบบนะครับโฉลกมงคลโฉลกจักรพรรดิแก้ไขเลขที่บ้านแก้ไขทะเบียนรถเบอร์โทรศัพท์มือถือชื่อนามสกุลรวมถึงลายเซ็นเงินล้านต่างๆนะครับเพื่อดึงดูดให้เกิดความสำเร็จสมปรารถนาตามที่ต้องการใครที่สนใจอยากให้อาจารย์ออกแบบแก้ไขให้นะครับก็สามารถติดต่อได้ทุกช่องทางของอาจารย์ครับในคลิปนี้นะครับจะเป็นการวิเคราะห์เลขที่บ้านนะซึ่งบ้านเนี่ยมีความสำคัญมากนะครับในเชิงโฉลก บ้านเนี่ยจะเป็นจุดที่ชาร์จพลังงานให้กับผู้อยู่อาศัยนะถ้าเลขที่ไม่ถูกโฉลกนะครับมันก็จะทำให้การชาร์จพลังงานการดึงดูดพลังงานบวกต่างๆเนี่ยนะเข้ามาสู่ตัวเราได้น้อยบางคนอาจจะเกิดความขัดแย้งไปได้เลยนะเพราะว่าอาจารย์ก็ได้ทำคลิปเรื่องเลขที่ไม่ควรมีอย่างเงี้ยถ้าไปเป็นเลขที่บ้านเนี่ยมันก็จะทำให้ร้อนทำให้แตกแยกทำให้เกิดปัญหาหลายๆด้านนะครับแต่เลขที่เนี้ยเก้าสิบหกทับสามสิบห้าเนี่ยดูเบื้องต้นถือว่าเป็นเลขที่ดีนะครับแต่ในหลักโฉลกจักรพรรดิแล้วเนี่ยอาจารย์จะต้องผูกดวงชะตาด้วยนะจะไม่ใช่ดูคู่เลขธรรมดานะครับอ่าเดี๋ยวผูกดวงชะตาก่อนนะ ของพี่มโนดนะครับ ลัคนาสถิตพิจิกใช่ไหม เอาเป็นว่า บ้านนี้นะก็ถือว่าดีเลยทีเดียวนะเพียงแต่ว่าอาจจะต้องพยายามสักหน่อยคือถ้าอยู่ประจำจะยิ่งดีนะมันมีเลขเลขหนึ่งที่ไม่ควรใช้ก็คือเลขหกนะไปขวางอยู่ข้างหน้านิดเดียวนะแต่ว่าเป็นกำลังที่ดีคือ <coughs> บ้านนี้ต้องอาศัยนะถ้าได้ไปอยู่แล้วก็สร้างบุญสร้างบารมีนะอุทิศบุญให้เทวดาอุทิศบุญให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ในบริเวณบ้านเนี่ยเขาก็จะเกื้อกูลนะส่งกำลังให้หน่อยนะถือว่าดีในระดับ แปดสิบ เอ แล้วกันนะ แปดสิบ เอ นะคือต้องไปทำต้องพยายามเพิ่มเติมอีกนิดนึงนะเออ นะก็ถือว่าดีแหละนะ แปดสิบ เอ นะแต่ถ้าพี่มาโนดได้ไปอยู่หลังเนี้ยนะ ควรจะนะควรจะอุทิศบุญให้เทวดานะลุกขเทวดาภุมมะเทวดาแล้วก็ทำเทวตาพีเป็นประจำจะดีมากเลยนะจะส่งเสริมเกื้อกูลดวงชะตานะแล้วก็ ปรับเลขหกนิดเดียวนะถ้าจะปรับนะเอ่อต้องต้องปรับนิดนึงนะพอปรับแล้วก็คราวนี้ก็ดึงดูดพลังบวกโฟลเลยที่เหลือดีหมดแล้วนะเอ่อมีนิดเดียวนะแล้วก็ต้องดูฤกษ์นะทำบุญบ้านสักหน่อยนะทำซ้ำอีกทีนะถึงแม้ทำแล้วก็ทำใหม่นะมันถึงจะดีมากนะมันถึงจะเกื้อกูลได้สมบูรณ์แบบนะ บ้านหลังนี้พี่มาโนดอยู่หรือเปล่าเคยฝากพี่เอกชัยให้อาจารย์ดูหลังหนึ่งอ่ะอันนั้นบอกอยู่ลพบุรีไม่ได้อยู่อะไรอย่างเงี้ยป่ะ ใช่หลังเดียวกันไหมเนี่ย นะ ถ้าหลังนี้ไปอยู่นะก็ให้ทำพิธีอย่างที่อาจารย์บอกนะมันจะเกื้อกูลจะเสริมดีมากนะเออแล้วต่อไปจะดีเลยนะปีหน้านี่ยิ่งดีใหญ่เลยนะ ชีวิตเปลี่ยนเลยนะได้เปลี่ยนเลยล่ะได้อยู่เลย ท่านใดอยากสนับสนุนช่องอาจารย์นะครับอาจารย์แนะนำคัมภีร์เสริมดวงปีมังกรทองสองห้าหกเจ็ดนะครับคัมภีร์นี้อาจารย์ได้จัดทำขึ้นนะครับให้ความรู้ทางด้านโหราศาสตร์เป็นความรู้ที่สำคัญว่าจะเสริมดวงตัวเองยังไงเสริมยังไงให้มันเจริญรุ่งเรืองนะครับมีความรู้เรื่องโหราศาสตร์มีบอกวิธีนะครับว่าสิ่งใดที่ต้องทำตลอดชีวิตเลยนะครับเช่นคนเกิดวันศุกร์การบูชาพระต้องบูชาพระอะไรนะครับก็คือบูชาพระปางลำพึงพระปางสายญาติอย่างนี้นะครับถ้าบูชาเทพจีนต้องบูชาไฉสิงเอี้ยพระสังกัจจายอย่างนี้นะครับหรือถ้าบูชาเทพฮินดูให้บูชาพระแม่ลักษมีพระแม่คงคาอย่างนี้จะอธิบายไว้ทุกวันเกิดทุกลัคนาราศีให้เราได้ทำตลอดชีวิตเลยนะครับแล้วก็ยังมีฤกษ์มงคลนะเตรียมไว้ให้เป็นความมงคลตลอดทั้งปีเลยใครที่อยากจะเสริมดวงให้ปังเนี่ยนะมีทุกเดือนนะฤกษ์ที่จะออกรถนะฤกษ์เอาพระเข้าบ้านฤกษ์ลงเสาเอกเสาโทฤกษ์สมัครงานสอบแข่งขันอะไรต่างๆมีให้ตลอดทั้งปีรวมถึงพยากรณ์ดวงไว้ทุกสองเดือนนะครับตลอดทั้งปีสองห้าหกเจ็ดด้วยนะอันนี้เป็นความมงคลต่างๆที่เตรียมไว้ให้นะครับความหมายฤกษ์บนฤกษ์ล่างเป็นยังไงใช้ยังไงมีรายละเอียดทั้งหมดเลยนะไม่ใช่ว่าใช้เฉพาะปีสองห้าหกเจ็ดนะเพราะว่ามีความรู้ด้านโหราศาสตร์ที่สำคัญเก็บไว้เป็นตำราอ้างอิงได้ด้วยนะครับแล้วก็ยังมีบทสวดมนต์แก้กรรมเสริมดวงเสริมชะตาใหญ่นะครับบทสวดมนต์นี้เนี่ยอาจารย์ได้สวดกันมาเป็นปีแล้วนะครบหนึ่งปีแล้วก็เพิ่งจะได้จัดทำเป็นหนังสือออกมาเผยแพร่นะครับใครที่สนใจเนี่ยในนี้จะมีบทสวดขอขมากรรมขออโหสิกรรมเจ้ากรรมนายเวรนะอันนี้สำคัญมากเลยมีบทสวดถอดถอนสัญญากรรมด้วยมีการทำพิธีเทวตาพีทำพิธีราพุทธภูมิมีทุกอย่างอยู่ในนี้เลยเป็นพิธีที่สำคัญนะครับส่วนการจะสวดมนต์ใครสวดไม่เป็นมี คิว อาร์ Code ให้สแกนเสียงสวดและสวดตามได้ด้วยนะอันนี้ง่ายมากเลยนะครับมีวิธีสวดมีภาพประกอบมีเตรียมให้หมดเลยนะใครที่สนใจนะอยากจะช่วยสนับสนุนช่องอาจารย์นะครับจะแนะนำตำราสองเล่มนี้นะควรมีเก็บเอาไว้ของตัวเองนะครับส่วนใครที่เพิ่งเข้ามาก็อย่าลืมกดปุ่มติดตามให้เป็นคำว่าติดตามแล้วแล้วก็กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้อาจารย์ด้วยนะครับหรือใครอยากจะดูข้อมูลต่างๆนะครับช่องทางโซเชียลทั้งหมดนะไม่ว่าจะเป็นเพจ Facebook นะชื่ออาจารย์กฤษณะภูสิทธิอุดม TikTok อาจารย์กฤษณะภูสิทธิอุดมและก็ ดับเบิลยู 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 อาจารย์กฤษณะภูสิทธิอุดม ดอท เน็ต นะเว็บไซต์ก็จะมีข้อมูลชุดใหญ่เลยมีข้อมูลทุกอย่างนะครับและใครอยากคุยกับอาจารย์นะครับใต้คลิปนี้จะมีลิงก์กลุ่ม Open Chat นะครับสามารถเข้ากลุ่มมาแล้วก็พูดคุยกันได้นะครับ